สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับวันนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่นะครับในช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ เราอยากจะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สในวิดีโอสั้นๆวิดีโอนี้นะครับก็เนื่องจากว่าตั้งแต่วันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมานะครับบางกอกแอร์เวย์สเนี่ยเขาได้มีการกลับมาเปิดให้บริการห้องรับรองอีก 2 แห่งนะครับคือที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็ที่ภูเก็ตนะครับต่อเนื่องจากที่สุวรรณภูมิกับที่สมุยที่เปิดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตบรรยากาศในห้องรับรองที่เชียงใหม่ให้ชมกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับแล้วก็อีกหนึ่งอัปเดตนะครับคือตั้งแต่ 15 กันยายนเช่นเดียวกันครับ Bangkok Airways กลับมาให้บริการอาหารและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นหน้าตาของห้องรับรองที่เชียงใหม่ครับอยู่ที่ชั้น 2 ของอาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะครับอยู่ก่อนทางเข้าห้องผู้โดยสารขาออกนะครับก่อนเข้าไปจุดเอ็กซเรย์นะครับก็ต้องเผื่อเวลาผ่านจุดเอ็กซเรย์ด้วยนะครับถ้าเกิดจะมาใช้ห้องรับรองที่นี่นะครับ หน้าตาภายในห้องรับรองก็ยังมีการจัดที่นั่ง ในรูปแบบต่างๆให้ผู้โดยสารมาใช้บริการนะครับแล้วก็ยังมีมุมคอมพิวเตอร์เล็กๆตรงนี้นะครับแต่ว่าทุกคนก็ได้รับแจกรหัส Wi-Fi อยู่แล้วนะครับเมื่อเดินเข้ามาใช้ในห้องรับรองครับ ส่วนการบริการอาหารและเครื่องดื่มนะครับเมื่อเดินเข้าห้องรับรองแล้วก็สแกน boarding pass กับ พนักงานที่เคาน์เตอร์นะครับก็จะได้รับกล่อง snack box มา 1 กล่องครับจากร้านฝ้ายนะครับฝ้ายเบเกอรี่นะครับก็เป็นเบเกอรี่ร้านดังของเชียงใหม่นะครับตัวอาหารที่บริการในห้องรับรองเนี่ยจะมาในรูปแบบ snack box แบบนี้นะครับได้รับคนละกล่องนะครับข้างในก็จะมี พวกเบเกอรี่ต่างๆแล้วก็มีแซนด์วิช1ชิ้นแบบนี้นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวันนะครับแต่วันที่เราเดินทางเนี่ยก็หน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับอาหารที่บริการในห้องรับรองได้รับเป็นคนละกล่องครับ ส่วนเครื่องดื่มนะครับก็มีตัวเลือกทั้งเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นครับกดได้จากตู้เครื่องดื่มอัตโนมัตินะครับแล้วก็เครื่องดื่มที่ตั้งวางไว้ บริเวณเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับเครื่องดื่มเนี่ยกดได้เองครับ แต่ว่าตัวอาหารเนี่ยเป็นแจกเป็น snack box มาครับเดี๋ยวไปขึ้นเครื่องครับวันนี้เราเดินทางในเที่ยวบิน PG 220นะครับออกเดินทางในช่วงค่ำๆนะช่วงทุ่มหนึ่งนะครับก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากครับเพราะข้างนอกก็มืดด้วยนะครับก็ตัดมาที่บนเครื่องเลยครับ ตอนนี้ครับสัญญาณและขัดดับลงแล้วนะก็ก่อนจะเริ่มบริการอาหารและเครื่องดื่มนะครับบนเที่ยวบินนะครับลูกเรือก็จะเดินมาบริการแอลกอฮอล์เจลแก่ผู้โดยสารก่อนนะครับจากนั้นก็จะมาเสิร์ฟ เป็น snack box แบบนี้นะครับให้บริการในรูปแบบ snack box นะครับในช่วงเวลานี้นะครับไม่ได้เดินมาเป็นถาดแบบเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็ ในช่วงเวลานี้จะยังไม่มีการบริการเครื่องดื่มร้อนเย็นต่างๆครับจะไม่มีการเดินรถเครื่องดื่มเดิน กาเครื่องดื่มมาบริการตามห้องโดยสารนะครับทุกอย่างจะมาในกล่องแบบนี้เรียบร้อยนะครับข้างในก็จะมีน้ำดื่ม1ขวดนะครับมีซองที่ใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็พวก ช้อนส้อมต่างๆนะครับแล้วก็มีขนมหนึ่งอย่างครับวันนี้เป็นกรีนนัทนะครับแล้วก็ มีคล้ายๆเป็นเบเกอรี่หรือเป็นพายนะครับที่มาจากกรูเม่พีโมซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Bangkok Airways นะครับวันนี้เป็น คล้ายๆเป็นพายไส้โบโลน่าไก่นะครับแต่ว่าไม่ได้เสิร์ฟแบบอุ่นร้อนมานะครับก็จะเสิร์ฟมาแบบนี้เลยนะครับ ก็นี่คือหน้าตาของการบริการของ Bangkok Airways ในช่วงเวลานี้นะครับหลังจากการมากลับมาเปิดให้บริการเล้าอีก2แห่งนะครับแล้วก็บริการอาหารและเครื่องดื่มบนเครื่องบินนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับและพบกันใหม่สวัสดีครับ